นิทานเรื่อง กาไม่ชอบนกเค้า ในป่าหิมพานต์มีนกจำนวนมากอาศัยอยู่ วันหนึ่งนกทั้งหลายได้ปรึกษากันถึงการเลือกหัวหน้า เพราะการอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเป็นสิ่งไม่ดี ขนาดในเมืองเมืองหนึ่งยังต้องมีพระราชาเป็นผู้นำ บรรดาสัตว์สี่เท้ายังต้องมีราชสีห์เป็นใหญ่เลย เมื่อเห็นพ้องต้องกัน นกทั้งหลายชอบนกเค้าแมวแล้ว จึงขึ้นกล่าวว่า พวกเราชอบนกเค้าแมว อยากให้นกเค้าแมวเป็นหัวหน้า แล้วพวกท่านเห็นด้วยไหม มีนกตัวหนึ่งออกความคิดเห็นว่า เราจะประกาศขึ้น3 ครั้ง เพื่อจะยังเสียงดู พอนกตัวนั้นประกาศไป2 ครั้ง แล้วกำลังจะประกาศครั้งที่3กาก็จะลุกขึ้นกล่าวว่า ได้ยินว่าพวกท่านจะเลือกนกเค้าแมวเป็นใหญ่ เราขออนุญาตพูดสักหน่อยจะได้ไหม นกเหล่านั้นอนุญาตให้กาพูด สหาย ถ้าพวกเราอนุญาตให้เจ้าพูดแล้ว เจ้าจงพูดแต่สิ่งที่ควรพูด พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะพวกนกหนุ่มๆที่มีสติปัญญา คงอยากจะแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน พอได้โอกาสกาจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ชอบที่พวกท่านแต่งตั้งนกเค้าแมวเลย พวกท่านลองคิดดูสิ หน้าของนกเค้าแมว ตอนที่ยังไม่โกรธยังดุขนาดนี้ แล้วถ้าโกรธขึ้นมาจะน่ากลัวขนาดไหน พอกล่าวเสร็จ ก็บินร้องออกไปว่า ข้าไม่ชอบใจ ไม่ชอบเลย เห็นหน้านกเค้าแมวทีไรเป็นทุกข์ทุกที ฝ่ายนกเค้าแมวได้ยินกาพูดอย่างนั้น ก็ไม่พอใจ บินตามไปจิกกาเป็นพันละวัน กากับนกเค้าแมว จึงได้จองเวรเป็นศัตรูกันตั้งแต่นั้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าสนับสนุนคนที่ไม่น่าเลื่อมใสให้เป็นผู้นำ